สวัสดีครับ ต้องขอขอบคุณอะโทมี่และก็ท่านสปอนเซอร์ทุกท่านนะครับ แต่ก็ขอบคุณทุกๆท่านที่ให้โอกาสผมได้มีโอกาสขึ้นมายืนอยู่บนเวทีอันมีเกียรติแห่งนี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมจะมาขอพูดในเรื่องของ life scenario ของผมนะครับ เนื่องจากว่าในชีวิตที่ผ่านมานะครับ ผมไม่เคยได้มีโอกาสที่จะตั้งเป้าหมายในชีวิตของตัวเองเลย ใช้ชีวิตในแต่ละวันนะครับ ด้วยความแบบไม่เคยที่จะมีเป้าหมายในชีวิต ใช้ชีวิตไปวันๆนะครับ ก็คือตื่นเช้ามาก็แค่ไปทำงานทำงานแล้วก็กลับบ้านนะครับ เช้ามาทำงานทำงานแล้วกลับบ้านในแค่นั้นนะครับ ชีวิตไม่เคยตั้งเป้าหมายแล้วในชีวิตในแต่ละวันก็เป็นไปอย่างนี้มาโดยตลอดทำให้ชีวิตไม่ได้มีความหมายอะไรเลย ดูเหมือนว่าจะดี ดูเหมือนว่าจะเป็นชีวิตที่ได้รับความสุขในชีวิต แต่สุดท้ายการที่เราหาเงินแบบนั้นได้มาก็หมดไป ได้มาก็หมดไปนะครับ จนในที่สุดชีวิตผมก็ได้พังลงนะครับ จากการใช้ชีวิตในรูปแบบนั้นทำให้สุขภาพของผมย่ำแย่นะครับ ก่อนที่จะผมจะได้มารู้จักกับอะโทมี่ทำให้ชีวิตของผมร่างกายนะครับ เนื่องจากว่าผมใช้ชีวิตแบบที่กินเหล้านะครับ กินเหล้ามาก ติดเหล้ามาก ผมขอแนะนำตัวนะครับ ก็คือผมทำอาชีพเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างนะครับ เป็นผู้รับเหมาก่อสร้างเล็กๆนะครับ แล้วก็ผมทำงานก่อสร้าง พอเลิกงานมาก็จับกลุ่มกินเหล้า และหลังจากกินเหล้าก็ไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรเลยนะครับ ก็วนเวียนอยู่ไปอย่างนั้นนะครับ วนเวียนอยู่อย่างนั้น แล้วก็ชีวิตก็พังลง แล้วก็แย่ลงนะครับ จนในที่สุดผมได้มีโอกาสได้มาเจอกับอะโทมี่นะครับ แล้วชีวิตก็เปลี่ยนแปลง แล้วทำให้ผมได้เห็นถึงวิสัยทัศน์ของท่านประธานนะครับ และวิสัยทัศน์ของอะโทมี่นะครับ เลยทำให้ชีวิตของผมได้กลับมาเริ่มตั้งเป้าหมายนะครับ life scenario ของผมนะครับ ผมจะขอแชร์ life scenario ผมผมนะครับ ก็คือนะครับ พี่น้องอย่าตกใจนะครับ ไอ้ภาพที่กำลังกินข้าว นี่แหละครับ คือภาพในอดีตของผม ที่เมื่อก่อนนี้ใช้ชีวิตแบบไม่มีเป้าหมาย ใช้ชีวิตแบบไม่ได้ตั้งเป้าในชีวิต จนทำให้ชีวิตพังลงนะครับ สุขภาพก็ย่ำแย่นะครับ ผมเคยเอาภาพนี้ไปแชร์ให้กับไอ้ partner เห็น เขาบอกว่าอ้าวเอารูปพ่อมาให้ดูทำไม เขาบอก นะครับก็บอกว่านี่ไม่ใช่นะครับนี่ก็คือรูปผมนะครับเมื่อก่อนนี้ก่อนที่จะรู้จักกับอะโทมี่นะครับ แล้วหลังจากที่ผมมารู้จักอะโทมี่ชีวิตก็เปลี่ยนไปนะครับสิ่งแรกที่ผมได้จากอะโทมี่นั้นก็คือสุขภาพที่เปลี่ยนไปนะครับรูปร่างที่เปลี่ยนไป นะครับแล้วก็วิสัยทัศน์ที่เปลี่ยนไปจนในที่สุดผมก็ได้มีโอกาส ได้เรียนรู้แล้วก็เริ่มที่จะ ตั้งเป้าหมายในชีวิตนะครับ คือชีวิตเมื่อก่อนนี้ เป็นแบบนี้แล้วทุกวันนี้ผมได้เรียนรู้แล้วเป้าหมายในชีวิตของผมนะครับคือความฝันของผมนั่นก็คือ เรื่องบ้านนะครับ เรื่องบ้านที่ผมได้ตั้งเป้าหมายไว้นะครับ นี่คือภาพที่ผมอยู่ในปัจจุบันนะครับผมอยู่แคมป์ก่อสร้างครับ ใช้ชีวิตมาห้าสิบกว่าปีแต่ไม่มีเป้าหมาย จนป่านนี้ก็ยังใช้ชีวิตในรูปแบบนี้ นะครับไม่มีความหมายอะไรเลยนะครับแต่ถึงผมจะใช้ชีวิตในรูปแบบนี้แต่ผมจะ ตั้งเป้าหมายและความฝันนี้จะสำเร็จได้สุดท้ายผมขอได้สุดท้ายผมขอ ฝากคติพจน์หนึ่งคติพจน์ไว้นะครับ ที่คติพจน์ในชีวิตของผมก็คือ ลำบากแล้วรวยลำบากแป๊บเดียวแต่ลำบากแล้วจนลำบากตลอดชีวิตขอบคุณครับ
ครับขอขอบคุณนะครับคุณดำรงไม้แพ้นะครับ แล้วก็ ขึ้นมาก่อนนะครับ <laughs> รับชุด Evening Care โฟร์ Set หนึ่ง ชุดนั่นเองนะครับสำหรับตัวแทนคัดเลือกนะครับมาแชร์เรื่องราวดีๆ และเป้าหมายสำคัญแบบนี้นะครับ Life Scenario ของพี่ดำรงนะครับ ก็จะเป็นจริงแน่นอนครับ หากชัดเจนแบบนี้